สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีใจจะมารับเงิน ใส่นี้นะคะเรียงสามค่ะ
ใส่อะไรคะ
ใส่ถุง
ใส่ถุง เอาไปทำอะไรเอ่ย
เอาไป หยอดธนาคารเดี๋ยว
ฝากธนาคาร Wow.
ธนาคาร มีใจจะเป็นธนาคารสีชมพู
อ๋อ ธนาคารสีชมพูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนับเงินกระปุกออมสินนี้ที่น้องมีใจเก็บเงินมา
ตอนนี้เราจะมาดูที่เก็บเงินอย่างแรกเลยค่ะ ขอให้กระเป๋าตังค์มา นี่นะคะ
<laughs>
ต่อไปอันที่สองเป็นกระปุกเลือดทราย แต่ว่าใส่เงินได้นะ ถ้า ได้ค่ะเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะถุง
อันนี้ ไหนกระปุกออมสินเอลซ่าแอนนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เปิดยังไงคะเนี่ย อุ้ยอันนี้มันมีรหัส อุ้ยไม่มีกดอะไรด้วยมีใจขา กดอะไร อ๋อ เพลง อุ๊ย มาค่ะเธอ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ
เดี๋ยวดูกันนะคะว่าน้องมีใจจะมีเงินกี่บาท เราไปเปิด กระปุกออมสินกันเลยนะคะ
หล่นลงมาแล้ว ว้า อุ้ย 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 มีใครด้วยคะเนี่ย ว้าว ว้าว
เราจะแบ่งเงินเป็นถุง100 บาทกันนะคะ
นับกันเลย
ให้น้องมีใจนับเหรียญ หมดแล้วนะคะพรุ่งนี้น้องมีใจจะไปฝากธนาคาร นี่นะคะทุกคนน้องมีใจมาฝาก เงินธนาคารออมสินแล้วนะคะแต่พ่อตาลได้ เอาเอกสารมาไม่ครบค่ะเลยต้องมาใหม่อีกวันหนึ่งค่ะ ก่อนกลับบ้านนะน้องมีใจขอหยอดตุ๊กตาก่อนนะคะ <laughs> ออกมาจากเซ็นทรัลน้ำท่วมค่ะทุกคน คนอย่าเล่นน้ำฝนนะคะเดี๋ยวจะไม่สบายกันนะน้องมีใจขอบอกไว้เลย วันต่อมา วันนี้น้องมีใจมาธนาคารออมสิน น้องมีใจเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่า น้องมีใจขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วทุกคนอย่าลืมประหยัดและอดออมด้วยนะคะ